นะครับคู่ที่3หมายเลข58กับหมายเลข40 58นำไปแล้ว หมายเลข58สมศักดิ์บุรีนี่เป็นแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน ครับเมื่อวานนี้คว้างไป2ทีครับคว้างที่เดิมไป2ครั้ง ยังไม่เข็ด เอาอีกวันนี้ ส่งเสียงร้องวีดไว้กลัวจะคว้าเป็นครั้งที่3ถ้ามีรถความรถเสียในสนามตะวันเย็บ ยังไงกันแล้วแต่นะครับยังไงก็แต่ดูด้วยสายตานี่ ดีครับเป็นหมายเลข40จะไม่ยอมแล้ว ศักดิ์ศรีแชมป์ประเทศไทย58สมศักดิ์ นะครับไม่ยอมแล้วครับ หมดเวลาก่อนนะเป็นที่5 SD 6 Open B 106ไปแล้ว53คันสีชมพูวันชัยวีรประเสริฐ2แควพิษณุโลก ตามอยู่นะครับสำหรับวันชัยเนี่ย ฝีมือดีครับแต่ว่ารถไม่พัฒนา ยังคันเดิม เครื่องยนต์เดิม แต่ฝีมือนั้นใช้ได้ครับสำหรับวันชัย แล้วก็โคเรเวอร์เนี่ยเสรีทัพทองดีเนี่ยก่อนออกก็ต้องสองป๋อง ไม่งั้นใจไม่ถึง ไม่ได้พูดเล่นนะมันเอาจริงด้วยไม่เชื่อลองยื่นเบียร์ไปดู106นะครับธนวัฒน์นะครับ15วิไปแล้วโดนบวกนะครับชนเชือก ชนเสาล้มหนึ่งต้น นะครับกติกาคือทำเชือกขาดไม่ต่อชนเสาล้ม ถึงพื้นถ้าไม่ รถเอามาตั้งไว้เหมือนเดิมโดนบวกไป15วิคะแนนจะน้อยลงเวลาก็จะมากขึ้น เป็นไร ยังสูสีครับยังสูสีครับตอนนี้อยู่ที่โคเรเวอร์แล้ว อยู่ที่โคเรเวอร์แล้ว คงเดช อาทิตย์3กับหมายเลข29หมายเลข113นี่เสียงเล้าใจมากเลยธีระเดชขาวสบาย เสียงเล้าใจมาก เอาเกียร์โอไว้ก่อนความเร็วมันเป็นเพียงชั่ว แข่งแล้วสองรอบแข่งแล้วครั้งแข่งแล้วครั้งทุกรอบแล้วก็ซ่อมได้ทุกครั้ง นายกอาหมายเลข29ไล่อิสระ ธีระเดชขาวสบายพิษณุโลก4x4เอาละครับนายกอาร์มมีปัญหากลัวชนเชือกหมายเลข113นั่นครับ นำหน้ามาแล้วยังไม่ยอมยังไม่ยอมครับหมายเลข29ท่อไอเสียไม่มีอะไรเลย ออกจากขวาอยู่จะลงท่อใหญ่เปิดเสียงมหาศาลทีเดียว นายกอา โอ้โหอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปวิ่งบนนั้นต้นทีเดียวไปแล้วครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับหมายเลข24ตอนนี้ต้องเข้าที่หนึ่งอยู่นะครับเข้าตอนนี้เอกชัยมณีดวงจะเอาคืนได้ไหม ที่3ไอ้ที่7นี่ จะเอาคืนได้ไหมกำลังสามคันแล้วได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันครับตอนนี้ครับจะเอาคืนได้ไหมเมื่อกี้นี้ไอ้คันสีน้ำเงินหมายเลข24เนี่ยมาถึงก่อน รอบนี้สลับลายแล้วนะครับอาจจะทางจะใกล้กว่าเดิมและจะเอาคืนได้ไหมสำหรับเอกชัยมณีดวงฤทธิ์ อยู่ท้ายๆต่อด้วยนะครับ แล้วก็ธนาสารจะยอมหรือไม่ยอม แต่ยอมหรือไม่ยอมจะเข้าที่หนึ่งอีกครั้งหรือไม่ใน S17 เอกชัยบอกเสียเหลี่ยมลูกประตูยังไงก็เอ้าธนาสาร ธนาสารธนาสารครับโอ้โห เราใจคนดูกัน กับสาม เอกชัยนะตอนนี้โอ้โหดูด้วยสายตาเอกชัยภาคหน้าเลยนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับหมายเลข24จะได้หยุดเวลาก่อนหรือไม่จะได้หยุดเวลาก่อนหรือไม่เอาละครับอยู่ที่โคเดเวอร์โคเดเวอร์กดเวลาถูกต้องหรือไม่กดถูกครับโอ้โหท่านผู้ชมครับปรบมือให้